มาครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ใช้บริการอีกแล้ววันนี้ เจอกับ robot ครับ เก่งบอ มันต้องเจอกับ robot สมราคาค่า บดมาจากไก่นี่แม่เว้ยหรือมาจากเที่มันประหูดคุณว่าเมื่อคืนนี่ ให้ต้นมาหอดบานอยู่ นี่ครับเจอ robot ครับควบคุมโดย Engineering สาขายางยนต์ <laughs> ราคาสำคัญกับรถรีโวคันหนึ่งครับนี่ รีโวตอนเดียวนี่ราคาสำคัญกับเครื่องเครื่องนี้ เครื่องล้านราคาเครื่องล้าน ให้อธิบายให้ที่ละครับใน engineering แต่ปุ่มกดก็ยังอ่านหอไว้อยากคนเห็นนำ อยากคนเห็นนำครับอยากคนคนกดกดเป็นนำ แต่ปุ่มกดยังห่อไว้เว้ยเมื่อกี้แหละครับเพียงวิชาแห่งนี้หรอก นะครับ โอ้ก็ใส่เครื่องมือหลายอย่างเลย โอ้เงากดยางลงกับดึงคิวออกครับ ที่ดีชะตาได้นี่เนาะ
มีละมองไม่ดี
ลงปงเป่งปุ๊บปั๊บปั๊บจวดตัวนี้นี่ โอ้ยบอกสนากลัวเลยมันก็ เครื่องราคาเครื่องล้านผมสิไปเฮ็ดปัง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 ฟงโด่งกันท่าเนาะ หินแท้ทุกก้อนครับ